ช่องละครทศสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ไพโรธไพศาลวันที่ยี่บกรกฎาคม2568แนวทางลาวพัฒนาวดนี้อัด50ต่อ52 56และ59ชุดจับวิน5 0 269ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยอาจาัรยย์ไพโรธไพศาลเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขนี้เข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆฮงปังๆถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพเป็นกำลังใจให้ช่องละกรังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ